สวัสดีครับผม FC ของเกมนะครับ มื้อนี้เสกพี่ไส้เกมมาแล้วครับ มื้อนี้ขายรถตักนะครับ ราคา 339,000 บาทนะพี่น้อง มาฮอดต่อรองเอา รถบ่ฮ้างบ่เพเด้ แล่นยกล้อ แล่น 200 ก็ได้ แล่นมันกระบอกสีกันไปเลย คันหมู่มักขับอะ
เอ้ย ธงชาตินะ
ธงชาติปีโอแฟร์ รักชาติ เบิ่ง เบิ่ง
รักชาติ
มี
รักชาติ
เอาสติ๊กเกอร์ใส่ให้ โกงเงีย โกงเงีย หนัก 30 ตัน มาเลย มาเลย นี่ อ้อมรถมึงอะ นี่ขาด เปลี่ยนแล้วบ่ต้องเปลี่ยนอีก บ่ต้องไปห่วงหรอกว่าขาดนี่นี่นี่ บ่ต้องไปสอดหรอกพี่น้อง คันเขาเปลี่ยนให้ก็เอาไปเลย อย่าไปพูดมาก หมูขี้ตึก สั่งหมูซื้อรถนี่ละ
เออ เอาดี
บอกเลย มึงบอกมันยังเป็นรถผิดถือไปทีหลัง มาแก้ไข คันเขาเปลี่ยนมันดีแล้ว เปลี่ยนขาดอะ หมูบ่เปลี่ยน มึงสิไปเปลี่ยนไหม บอกเลย เออ แหงปานหน้าแรงอะ ทางด่านของ
เออ อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียเลยพี่น้อง มันธรรมดา ขอโทษขออภัย บอกไปแน่ แง่กันไปนำ คือหมอลำมาน่ะ เออ 50 เอา ปีไหน ปีไหน 50 ปีไหนน้อง
61 61
โอ้ย ปี 61 พี่น้อง รถตักนะครับ ราคาสนิทพี่น้องย่อมเยา
เอาไปผม สตาร์ท แล่น แล่นให้เพิ่นเบิ่งนะ
สตาร์ทเครื่องยกเบิ่ง ยกเขาขึ้นมาน่ะ
เอาเสียขึ้นไปอยู่หั่นนี่นะ
เฮ้ย โชว์เลย โชว์เลย สงสาร
เอาเสียขึ้นมา ลง ลง เอาลงมา
ขับมาเริ่ม 350 เลย ยกโชว์เลย แล่นแห้งๆ แล่นมันขาดเครื่องไปเลย เอามันขาดเครื่องไปเลย แล่นน่ะ แล่นโชว์เขานั่น แล่นโชว์เขานั่น ขาดแล้ว ขาดแล้ว โอ้ แล่นโชว์เขานั่น เออ ว่าทำไมยากมากไม่คือมาฮอดซื้อเลยพี่น้อง เอาไปใส่งานจริงๆ รถฟาร์ม ฟาร์มงัว ฟาร์มหมู ราคาสนิทไม่ชิดมาก รถ 50 แรง มาก่อนเด็กก่อน มาสร้างกันหลังเขา เอาโอเค เอา บ่ต้องไปโฆษณาโดนของดี ของดีบ่ต้องโฆษณาโดน
เออ ของดีบ่โฆษณาโดน
บ่ต้องโฆษณาโดน มาก่อนเด็กก่อน มาซาก็บ่ต้องเสียใจ โทษทุกคน หาคันใหม่มาให้ เออ บ่ต้องไปซีเรียส กันบ่ได้คันนี้เอาคันใหม่ เออ เอา ปิดคลิปวันนี้ สวัสดีครับผม
เออ